สวัสดีครับ วันนี้ ก็ผมจะมาสอนโหลด โหลดเจ้าแอนิเมชันพวกนี้นะครับ พวกนี้หรือว่าที่เรียกว่า อะไรนะ อ๋อ Shimeji นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถ เราสามารถทำแอนิเมชันกับมันได้ เช่นจับมันอย่างนี้ครับ หรือว่ามันสามารถปีนปีนไต่อะไรพวกนี้ได้นะครับ โอเคสำหรับ ก็จะมา ไอ้นี่เลย คลิปนี้เนี่ยผมมาพากย์สดนะครับ เพราะว่าเสียงมันมีปัญหา โอเค อันนี้ก็เปิดเว็บมาครับ ก่อนอื่นเราต้องหาโหลด Shimeji มาก่อนนะครับ ผมก็เลือกมาอันหนึ่ง โอเค เป็น เป็นอะไรนะ นี่ครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย โอเค นี่สำหรับ ในเว็บนี้ก็จะมีรายละเอียด Shimeji บอกนะครับ ว่า Shimeji เนี่ยมันคืออะไร มันทำอะไรได้ หรือว่ามัน มีอะไรบ้างครับ ซึ่งเราสามารถหาโหลดได้จากเว็บนี้นะครับ หรือไม่ก็ ยังไงนะ ในเว็บนี้เนี่ย จะมีรายละเอียดบอกเต็มนะครับว่า Shimeji สามารถโหลดตัวอะไรได้บ้าง แล้วก็จะมีลิงก์ ของเว็บอื่นนะครับสำหรับโหลด Shimeji เนี่ยใส่ไว้ให้ด้วยครับในเว็บนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ใช่ ส่วนในเรื่องอันนี้ก็จะเป็นวิธีเกี่ยวกับเปิดปิด Shimeji นะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้าง โอเค ที่ผมไม่พูดนี้เพราะว่าผมจะรอให้มันไปจนกว่าจะถึงตอนที่ต้อง ทำอะไรพวกนี้ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวิธีปิด Shimeji เหมือนกันนะครับ กับเมื่อกี้เลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีกเว็บหนึ่งนะครับสำหรับโหลด Shimeji ก็จะมีรายละเอียด อันนี้เว็บนี้จะมีรายละเอียดชัดเจนเลยนะครับสำหรับวิธีอะไรพวกนี้หรือว่า อะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีวิธีลงอะไรพวกนี้อยู่สอนอยู่นะครับนี่สำหรับ ตัว Shimeji นี่ครับลืมบอกไปตัว Shimeji นี้คุณต้องลง Java ก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้ได้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ รายละเอียดเกี่ยวกับ Java นะครับ ถ้ามีปัญหาหรือว่าลงไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นการ สอนเปิด Shimeji นะครับ ตอนแรกเราก็ต้องเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราโหลดไว้ แล้วเราก็หาโฟลเดอร์ที่เราโหลดไว้แตกไฟล์นะครับ โอเคสำหรับ หน้านี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ได้ครับ เข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้ สำหรับการกดนะครับ เราจะต้องลง Java ก่อนนะครับ ถึงจะกดได้ ให้เรากดที่ไฟล์ .jar นะครับ จะเป็นไฟล์ตรงนั้น แล้วรอสักพักครับ ก็จะมีตัว Shimeji หล่นลงมาจากฟ้าครับ โอเค โอเค ยังไม่หล่นลงมา โอเค หล่นมาแล้วนี่ โอเค ก็จะเป็นโฮมูระนะครับ ที่ผมโหลดมา โอเค สำหรับไอ้พวกลิงก์พวกนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้ description นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย